พร้อม 50 ครั้ง ปฏิบัติ อึ๊บ
เยอะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอ้โหเดี๋ยวตะคริวกิน นวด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 
เหนื่อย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 
ตะคริวกิน 15แล้ว เดี๋ยวนะไหน เอาต่อ 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30เดี๋ยวพักยกตะคริวกิน
ตะคริวกินเงียบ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 ตะคริวหายกินยัง
หายแล้วเท่าไหรแล้วเมื่อกี้เท่าไหรแล้ว
ฮะ50แล้ว
ฮะ
50แล้ว
ยังเลย กี่เท่าไหร่20 30ต่อ อึ๊บ เอ็ดเอา จับดีๆ 2 3 4 5 6 7 8 9
เอา
40
41 จะเรื่องจะเรื่อง
2 43 44
เดี๋ยวแป๊บนึงหยุดก่อน
46จะหมดแล้ววะโอ้โห
เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงหยุดก่อนจะเอาแตงโม
โอ้โห
ตะคริวกินเปล่า
เออเร็วเฮ้อะ งั้นต้องเพิ่มอีก10
ได้นั่ง นั่งเลยนั่งแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อึ๊บ ไหนดีที่ก่อนดี 46 47 48 9 50เพิ่มอีก10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ยพอแล้วเลยหน้าท้องแข็งปัก
โอ้ยทำพ่อยุบแล้วอ่ะ
เจ๋ง เจ๋งเป้งกดไลค์
ที่